เมื่อเช้าก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับโทรศัพท์มาแต่เช้าเลยหกโมง พอเบอร์โชว์ขึ้นมาลุงรู้เลยว่าเป็นใครนะครับ ทีแรกเข้าใจว่าแม่จะโทรมาให้กำลังใจนะครับแต่แม่กลับโทรมาต่อว่านะครับ โทรศัพท์มาต่อว่าแต่เช้าเลยนะครับ ว่าลุงช่างมีธุรกิจ ที่ต้องดูแล ต้องอาศัยคน ต้องอาศัยยูทูบเบอร์ คอยขายของช่วย ลุงช่างต้องอาศัยพวกเขาอย่าไปว่าเขา ยายหน่อยพากินเที่ยวสวัสดีครับสวัสดีครับยายหน่อย ยายหน่อยอยู่ที่เมืองไทยป่ะครับอยู่ที่แถวหนองคายป่ะครับ อิสระพลังมด วันนี้ใส่แดงเดือดเหรอ วันนี้ใส่ส้มนะพี่อิสระ ป้าแตนซักผ้าให้เมื่อวาน นะป้าแตนซักผ้าให้เมื่อวานนะยังไม่แห้ง นะเสื้อที่เป็นเสื้อร้านกาแฟนะครับลุงจะใส่เสื้อร้านกาแฟประจำนะครับ เสื้อแขนยาวนะครับพร้อมทำงานทุกวันนะครับอยู่กับงานนะครับไม่อยากหมกมุ่นอยู่กับโลกโซเชียลนะครับ แซนดี้พาดูยืนหนึ่งขอบคุณครับแซนดี้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ดูคลิปแซนดี้นะครับ คลิปยาวนะครับขอบคุณแซนดี้ยืนหนึ่งพาดูนะครับ เอฟ ซี ที พี นะครับที่ อธิบายเรื่องราวต่างๆนะครับต้นเหตุปลายเหตุนั้นมาจากไหนยังไงนะครับถ้า เอฟ ซี ติดตามมาตั้งแต่แรกแบบแซนดี้นะครับจะรู้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่มันเป็นมายังไงนะครับขอบคุณแซนดี้ยืนหนึ่งด้วยนะครับเมื่อวานซีโอเชียงใหม่สวัสดีครับ ขอบคุณป๋าช่างแม่งนะครับที่เข้าใจนะครับ นะ ที่บอกว่าต่อไปจะไม่ตอบโต้หรือจะไม่ไปดูไปด่าอะไรว่าอะไรใครอีกนะใครว่าอะไรลุงช่างมาป๋าช่างแม่งจะมองผ่านขอบคุณครับป๋า ป๋าไม่จำเป็นจะต้องลดตัวนะครับ ป๋าไม่จำเป็นจะต้องลดตัวของป๋านะครับป๋าอยู่สูงแล้วครับ ต่อนะครับ ขอบคุณป๋าช่างแม่งด้วยนะครับ ที่ต่อไปป๋าจะไม่ตอบโต้หรือจะเป็นไม่ไปดุไปด่าไปว่าอะไรใครอีกใครจะด่าจะว่าลุงช่างปล่อยเขาครับป๋า ป๋าอยู่ที่สูงแล้ว ป๋าอย่าลดตัวลงมาเล่นกับ อะไรที่มันต่ำนะ กราบนมัสการครับอาจารย์ ปู่ปู่ชัยแก้วลุงร้องไห้เหรอครับ ลุงต้องเอาองค์ปู่เป็นที่ตั้งนะครับหนุนบารมี ขอบคุณครับอาจารย์ โอเคนะครับ อ่ะลุงช่างรู้นะครับว่า คนอย่างป๋าช่างแม่งเนี่ยนะครับ ป๋าบอกว่าต่อไปป๋าจะไม่ตอบโต้หรือจะไม่ไปพูดไปด่าไปว่าใครนะครับใครด่าลุงช่างนะครับ หรือด่าป้าแปลงผักนะครับป๋าก็จะไม่ไปไปด่าไปว่าอะไรนะครับ ป๋าจะหยุด ขอบพระคุณมากครับป๋า ป๋าอยู่ที่สูงนะครับ ป๋าขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าคนที่ป๋ากำลังพูดถึงเขา และวันนี้ป๋าเลือกที่จะไม่พูดถึงเขาแล้วนะครับก็ดีแล้วครับป๋า วันที่ยี่สิบสอง เดี๋ยวไลน์เดี๋ยวไลน์เข้าไปนะพี่อิสระ ขอบคุณครับป๋า ทุกงานคอมเมนต์ป๋านะแต่ลุงไม่ขอพูดนะให้ทุกท่านได้พูดได้อ่านเมนต์ป๋าเองแล้วกันนะ โอเคครับพี่อิสระ แมวกกอกสวัสดีครับ ถ้าวันนี้นะครับถ้าทุกคนมองมาที่ตัวลุงช่างนะครับ นะอย่างพี่ปุ้ยนะครับพี่ปุ้ยนะครับช่องปุ้ยพีชาแนลนะครับ เขาบอกเขามองมาที่สายตาลุงช่างนะครับว่า ว่าลุงช่างเป็นยังไงคิดยังไงอยู่นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับป๋า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะนั่งคุยนะครับกับป๋าช่างแม่งนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าปรับทุกข์ปรับสุขกันได้นะครับ จะได้คุยในเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันอยู่ในใจที่มันยังพูดไม่ได้ที่มันอาจจะสื่อสารออกไปไม่ได้หรือมันอาจจะ พูดไม่ได้จริงๆจะได้เข้าใจนะครับในความรู้สึกต่างๆ เมื่อคืนก็ดูช่องนะครับ ก็ดูช่องท่านทนายนงทนายนบนะครับ ท่านเปรียบเทียบเรื่องการ ความทุกข์ของคนนะครับ มีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์ ตอนไม่มีเงินนะครับก็ทุกข์ว่าจะหาเงินมายังไงนะครับ พอได้เงินมาแล้วได้มาเยอะแล้ว ก็เป็นทุกข์อีก กลัวว่าเงินจะหมด นะครับนั่นก็เป็นทุกข์อีก หลายๆอย่างครับที่ทนายท่านยก มาเปรียบเทียบนะครับ คุยเรื่องลุงพลนะครับคุยเรื่องลุงช่างคุยเรื่องป้าสวนผัก คุยได้ครับ อย่างที่พี่ปุ้ยนะครับบอก กับเฮียแสง คุยอะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องดีๆไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกัน อยากเห็นลานองค์ปู่พัฒนาเยอะๆสั่งกันเข้ามาเยอะครับผลิตภัณฑ์ของลุงพลนะครับของป้าสวนผัก กำไรทุกบาททุกสตางค์นะครับหักค่าใช้จ่ายจากการจ่ายเงินเดือนแอดมินนะครับ ไม่ได้ไปไหนครับ สู้คดีกับพัฒนาลานองค์พ่อปู่มีอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ดูแลลูกดูแลครอบครัว ไม่เคยไปปั่นไม่เคยไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร YouTube บางคนบางช่องนะครับ สู้ไปด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน รักลุงรักป้า ทำเพื่อลุงทำเพื่อป้า แต่การกระทำตรงกันข้าม ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น ทำเพื่อรายได้ ทำให้ตัวเองมีรายได้ ไม่รู้จักคำว่าพอ สะกดคำว่าพอไม่เป็น ขอบคุณครับป๋า สาธุสาธุ ขอให้คืนกับ ขอให้คืนกลับไปให้ป๋านะครับร้อยเท่าพันเท่านะครับ ถูกต้องครับมามีอาซี่ อิสวีโวขอบคุณครับ คุณจำนงสวัสดีครับ เจ้านายสวัสดีครับ คุณสมเพชรขอบคุณครับ คุณวนิลา ทำไมก่อนหน้านี้ลุงไม่เคยบ่นเลยครับ คุณวนิลาต้องเข้าใจนะครับว่า ในเมื่อศาลตัดสินไปแล้วนะครับ ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะ ถ้าคุณวนิลาดูไม่ออกนะครับ ก็ไปนั่งสมาธินะครับคิดทบทวนนะครับ ตั้งสติ พุทโธพุทโธ ตั้งสติว่ามันคืออะไร ฉันมาถูกทางไหม ก็จะได้รู้เองนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ ขอบคุณครับดำรงนะครับ ขอบคุณสำหรับดำรงนะครับ เมื่อคืนตื่นขึ้นมานะครับยังไม่ถึงตีสามนะครับเมื่อคืน หลังจากที่ข่มตาให้หลับนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับตีสองกว่านะ มันนอนไม่หลับนะครับ ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิดไปช่องปุ้ยพีชาแนลนะครับใจบางๆนะครับ ฟังจนจบนะครับ เมื่อวานก็เห็นช่องเสือพาไปนะครับพูดไลฟ์สดตอนเย็น แล้วก็ช่องแฟมิลี่บ้านนานะครับ ทุกคนต่างมีเหตุผลนะครับ และหลายๆช่องนะที่ลุงดูช่องท่านทนายนกนะทนายนงก็ฟังนะครับ ขอบคุณครับคุณวารีเหล่าโชตินะครับ ขอบคุณครับคุณปทุมกีดาลักษณ์นะครับ คนที่เข้าใจเข้าถึงนะครับความรู้สึกนะครับของลุงช่างนะก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจยังไม่เข้าถึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ จิตใจของลุงช่างไม่อยากจะออกมาพูดให้ใครนะครับไม่อยากจะออกมาพูด ถ้ามันไม่สุดๆจริงๆครับ มันมีประโยคนึงนะที่ท่านทนายนงพูดนะ ว่าลุงช่างยังพูดถึงไอ้เทือกได้นะครับ แล้วลุงช่างทำไมจะพูดถึงไอ้เทือกได้นะครับทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงลุงช่างได้ เราพูดได้หมดเลยนะครับพูดกับใครก็ได้นะครับแต่อย่าไปทำร้ายเขานะครับอย่าไปเบียดเบียนเขานะครับ ไอ้เทือกมันก็ด่าลุงช่างทุกวันนะครับ ด่าไอ้พวกอีเถิกนะ ไอ้มหามุนีนะครับไอ้กากนะครับเมื่อวานมันก็ขึ้นไลฟ์นะครับ เซียนซือสวัสดีลุงผมเฮียเดงรู้ครับเฮียเด นะ มาทั้งลูกศิษย์ทั้งพระอาจารย์เลย ขอบคุณครับเฮียเด ลุงรู้หมดเลยนะครับว่าเป็นใครนะครับบางทีก็ไม่อยากจะพูดให้มัน นะ มันมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ ไอ้กากนะไอ้มหามุนีนะครับพี่นิสารักษาสวัสดีครับ ไอ้กากเมื่อวานนะครับ ลุงก็ไปดูนะครับดูมันต่อยมวยนะครับสวัสดีครับลุงพลสวัสดีครับท่านทนายนงนะครับ เมื่อวานลุงก็ไปดูนะครับดูไอ้กากมันต่อยมวยนะครับมีคนบอกว่ามันไปหากินด้วยการต่อยมวยครับ ด้วยการชกมวยนะครับ ลุงก็ไปดูนะครับคู่ชก คู่ชกของไอ้กากนะครับ ตัวเล็กกว่าไอ้กากเยอะนะครับ แค่เอาหัวไปชนกันนะครับแค่เอาหัวไปชนกัน มือไปโดนหน้าท้องนิดเดียวนะครับนั่งลงไปกองนะครับ โอ้ชนะน็อก โอ้ดีใจครับดีใจดีใจกับไอ้กากมันนะครับ ดีใจไอ้กากมันนะครับมันชนะคนตัวเล็กๆนะครับ แต่ก็อยากจะมีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสนะ ขอให้เรื่องราวมันผ่านพ้นไปนะ ก็อยากจะลองไอ้กากมันสักตั้งหนึ่งนะครับ จะเอาแบบฉบับนะครับมวยสากลที่ไอ้กากกำลังไปต่อยมวยอยู่ก็ได้นะครับหรือจะเอาแบบมวยไทยครบเครื่องก็ได้นะครับสำหรับไอ้กากนะ เห็นมันคุยเหลือเกินครับ นะโกศกถามจะเป็นตัวเปิดตัวปิด อืม ลุงช่างก็ดูนะครับดีใจกับมันนะครับดีใจกับมันที่มันชนะนะครับดีใจกับมันที่มันชนะกาแฟกาแฟมาดิแฟมิลี่บ้านนาที่ร้าน ขี้คุยขี้โม้นะครับ ต่อยเด็ก ต่อยโดนหน้าท้องนิดเดียวนะครับไม่ถึงไม่ถึงสิบวิมั้งเอาหัวชนกันน้อยเดียวนะครับร่วงลงไปกองกับพื้นแพ้น็อกเฉยเลยนะครับ มวยสากลหาเหวอะไรเอาหัวไปชนกันมือโดนนิดเดียวนะครับร่วง พอไปต่อยมวยเสร็จเมื่อวานก็มานั่งไลฟ์สดนะเอาคำพูดของลุงช่างขึ้นมาพูด ว่าใครล่ะด่าไอ้พวยด่าอีเถอะเขาด่าไอ้พวยอีเถอะมึงเดือดร้อนอะไร มึงเดือดร้อนอะไรฮะ ไอ้พลมึงเดือดร้อนอะไรเขาด่าไอ้พวยด่าอีเถอะ มึงก็รู้ไอ้กากว่าไอ้พวยกับอีเถิดมันหมายถึงใคร ทำมาหาแดกเกาะกระแสไปวันๆนะ ไอ้ฤาษีนอกรีด เห็นมันพูดจังมันอยากมีเรื่องนะมันอยากมีเรื่องนะ ก็ให้แสงมันไปครับมันอยากได้แสงนะครับ นึกว่ามันไปได้ดิบได้ดีที่ไหนแล้วนะครับสุดท้ายมันก็วนเวียนมาอยู่ที่นี่นะ มันก็จะมาขึ้นไลฟ์สดทำมาหากิน มาหลอก เอฟ ซี นะครับหลอกผู้ใหญ่ใจดีที่เขามีความเมตตาสงสารนะครับ ไปฟังนะครับมีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวนะครับต่อยมวยอย่างเดียวก็คงไม่พอไม่พอกินนะครับ ลุงดูหมดแหละนะครับ YouTube ทุกช่องที่อยู่ใน กงกรรมกงเกวียนนี้นะครับลุงดูหมดแหละนะครับ มิสเตอร์ดีอะไรนะที่ช่องอะไรนะ ช่องแฉสิ วี สองอะไรนั่นน่ะ แน่จริงเปิดหน้ากากมาเลยครับ พูดใส่ไม้เย้ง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 นะครับ พูดใส่ไม้เย้งเย้งเย้งนะครับไม่กล้าเปิดหน้านะครับกลัวคนรู้ว่าเป็นใครนะครับ ภาษาผู้ชายเรียกว่าป๊อตนะครับ ปอดแหกนะครับ เปิดหน้าที่ขนาด ขนาดอะไรอะ ลาเต้อะไรนะเขาจะเปิดหน้าแล้วนะเขาจะเปิดหน้าแล้วตอนนี้ แต่เปิดอยู่ไกลๆนะครับไม่กล้าอยู่ใกล้นะ ให้แสงเขาหน่อยครับเขาอยากมีแสงนะครับคนพวกนี้นะครับ เขาต้องเลี้ยงครอบครัวอ่ะถูกต้องครับ ไม่เถียงครับไม่เถียง ลุงดูหมดแหละนะครับลุงช่างดูหมดแหละนะความเคลื่อนไหวถ้ามีเวลาลุงช่างก็จะนั่งดูนะครับ แต่ช่วงนี้มีเวลาเยอะนะครับ อากาศมันร้อนครับมีเวลาเยอะนะครับทำงานไม่ได้นะครับ วันๆไม่รู้จะทำอะไรนะครับอากาศมันร้อนแดดมันร้อนทำงานไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้นะครับจับโทรศัพท์ขึ้นมาดูโซเชียลนะครับ อาจารย์ไอ้ปลาช่างแม่งเพลงก็มานะครับ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมายใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข หยุดแซมแพมขอบคุณครับหยุดแซมแพม อืมพี่อิสระ เราเป็นสายบุญนะพี่อิสระ เขาก็ออกมาขอโทษนะชาวอำเภอเต่างอยแล้วเนี่ยพี่อิสระ นะเขาก็มีสปิริตพอนะพี่อิสระนะ เราคนไทยด้วยกันนะเราต้องให้โอกาสกับคนที่เขาสำนึกนะคนที่เขาสำนึกคนที่เขารู้ว่าถ้าผิดแล้วนะครับเขาก็ยอมออกมาขอโทษนะพี่อิสระ ระวังความขัดแย้งไว้นะ ถ้ามองดีๆนะครับถ้าระวังความขัดแย้งไว้นะครับ ถ้าเราเอาใจออกมานะครับ เอาใจออกมาหากันนะครับจะได้รู้นะครับว่า ถ้าเราโกรธเกลียดกันนะครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับอ่ะลุงยกตัวอย่างอย่างเช่น ปาหนุ่ยเทวดา กับหลวงมาไกลนะครับพี่หลวงนะครับดาบนะครับดาบหลวงมาไกล กับ ตุ๊กติ๊กนะครับเดอะฮีโร่นะครับ ด่าลุงมาเท่าไหร่ครับ ด่าว่ากล่าวลุงมาเนี่ย
แม่แกเลยต้มกาแฟเร็ว
แป๊บนึงขอพูดให้มัน ด่าว่ากล่าวลุงนะครับมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ด่าสาดเสียเทเสียนะครับ วันนั้นนะทั้งสามคนทั้งสามท่านเนี่ย เดินทางมาที่วังปู่ปาริจิตนาคราช มายกมือขอโทษ ลุงช่าง ลุงช่างอภัยให้ครับ แค่รู้จักอภัยนะครับใจแล้วก็เป็นสุขนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ ดาบหลวงมาไกลป้าหนุ่ยนะป้าหนุ่ยก็ไปเล่นตีกลองตีเกาะข้อไม้นะป้าหนุ่ยเล่นกลองเก่งนะครับถือว่าเก่งคนหนึ่งเลยแล้วกันนะครับมีโอกาสก็จะไปเล่นตีกลองกับป๋านะครับ พอดูป๋าเล่นตีกลองตลอดเป็นเพลงสากลล้วนๆนะที่ป๋าเล่นนะครับ ลุงพยายามหัดเคาะเลยแต่เคาะไม่ได้นะครับ ส่วนลุงมาไกลนะครับพี่หลวงนะก็ไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ข่าวสารบ้านเมืองนะ ก็มีแวะมาบ้างนะครับแวะมาหาลุงช่างบ้างนะครับนะเพื่อไม่ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร
เดินออกเที่ยวเฮ็ดไปหาเป็น TikTok ว่าพี่หลวง
เกิดจาก ความเขาเรียกว่าความผูกพันนะที่มันมีนะที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ พี่ตุ๊กติ๊กนะพี่ตุ๊กติ๊กก็แกคงจะนึกถึงนะครับวันที่ วันที่เดินทางนะครับที่เดินทางมาจากบ้านลาด นะนั่งรถมาด้วยกัน
อืม
แล้วก็ไปที่ บุรีรัมย์หรือเปล่า เปลี่ยนกันขับรถนะครับต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันนะ
ว่าพี่ตุ๊กติ๊กแกตอนนี้แกไปทำงานของแกแล้วทำข่าวทำสายข่าวแล้ว
ทีนี้นะครับทุกคนรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับมันก็ดีขึ้นครับ
ต่างคนต่างก็จะไปมีวิถีชีวิตของเรา
อืม
ไปไปกาแฟไปไปไป
ชั่วโมงลงไหนลง
เออโอ้ผมจะว่างแล้วพวกเจ้าแต่มานั่งฟังอีหยังพวกเจ้ามาบ่ายองค์ปู่บ้างบ่ายองค์ปู่นั่นเป็นหยังปุ่นนะ เออเส้นไปก่อนในกาแฟน่ะลืมถือเงินมานำ <laughs> ทุกท่านจิบกาแฟมามาจิบกาแฟแล้วองค์ปู่ เอฟ ซี มาจิบกาแฟแล้วองค์ปู่กันนะครับผมเนาะ แต่เอฟแต่เราทำมาจิบมาก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม